ทางที่เดินจะไกลแสนไกล แม้ว่าจะต้องเจอขวากน้ำเท่าไร ไม่พอจะทำให้ใจหยุดฝัน
จิตรกรรมฝาผนังถือว่าเป็นเป็นต้นเหตุหรือเป็นต้นเรื่องของการให้ข้อธรรมอย่างง่ายสุดนะครับ เพราะนั้นก็คือ เวลาเราเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ย วัดก็คือห้องเรียนนะครับ เพราะนั้นก็คือการที่เขาจะได้เรียนหนังสือเนี่ยก็คือใช้จิตรกรรมฝาผนังเนี่ยในการเรียนและเป็นการศึกษาแล้วเรียนเรื่องพุทธประวัติเนี่ยก็ใช้ภาพเขียน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของพุทธประวัติ ทศชาติชาดก แล้วก็เป็นเรื่องของประวัติการเผยแผ่พระพุทธศาสนาจากประเทศอินเดียมาสู่ประเทศไทย หรือเราเรียกสั้นๆว่าจากพุทธภูมิสู่สุวรรณภูมิ เพราะนั้นก็คือนอกจากจะให้เกิดความสวยงามทางด้านพุทธศิลป์ไทยแล้วเนี่ยก็จะให้ข้อคิดในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนของคนในรุ่นต่อๆไปได้ด้วย ปัจจุบันยังมีการวาดอยู่ครับ ถือว่าเป็น เป็นเรื่องสำคัญด้วยด้วยซ้ำไป เพราะว่าเหมือนโบสถ์เนี่ย เราจะเข้าไปในพระอุโบสถเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จุดเด่นก็คือพระประธานแล้ว เพราะนั้นก็คือเรื่องราวที่จะสานต่อก็คือเหมือนพระประธานเป็นพอยต์เรื่องนะครับ จุดที่มันจะเป็นพอยต์รองนะก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนัง จะมีเรื่องราวต่างๆเนี่ย เป็นเรื่องที่เล่าเพื่อจะสืบสานต่อจากองค์พุทธเจ้าเนี่ย เป็นประวัติต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าพุทธประวัติ หรือว่าพุทธจริยวัตรเนี่ยของพุทธเจ้าเนี่ยมันจึงเกิดเป็นปางพระพุทธรูปต่างๆที่เราเห็นในประเทศไทยเนี่ย ซึ่งมาจากพุทธประวัติทั้งนั้นนะครับ